สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการใช้งานนะครับ เราจะมาดูส่วนประกอบภายในหน้าตู้กันครับ ภายนอกประกอบไปด้วย ไฟแสดงสถานะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ โซลาร์เซลล์ แบตเตอรี่ การแปลงไฟจากอินเวอร์เตอร์ ถัดมาจะมีโหมดให้เลือกถึงสองโหมด มีโหมดให้น้ำกับโหมดให้น้ำผสมสารชีวภาพ จะมีปุ่มให้เลือกถึงสองปุ่ม มีปุ่มโซนที่หนึ่งกับโซนที่สอง และมีปุ่มสามปุ่มเพื่อผสมสารชีวภาพ ภายในประกอบไปด้วยเบรกเกอร์ ดี ซี สามตัว เบรกเกอร์ เอ ซี หนึ่งตัว Solar Charge Controller และบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ซึ่งบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง เราพัฒนานำมาเพื่อใช้กับระบบนี้โดยเฉพาะ มาดูอุปกรณ์ภายในเครื่องของเรากันนะครับ แผงโซลาร์เซลล์สามแผง แบตเตอรี่ อินเวอร์เตอร์ ถังเก็บสารชีวภาพ สิบ ลิตร ปั๊มน้ำไฟฟ้า โซลินอยด์วาล์ว หรือวาล์วน้ำไฟฟ้า ถังผสมสารชีวภาพ หนึ่งร้อย ลิตร เซ็นเซอร์อัลตราโซนิก และกล่องสำหรับรับข้อมูลจากเซ็นเซอร์ครับ สาธิตการใช้งานนะครับ อันดับแรกเราต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับ เราจะเปิดตัวที่สองก่อนนะครับ เป็นแบตเตอรี่นะครับ ต่อมาเราจะเปิดตัวที่หนึ่งนะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อมาเราจะเปิดตัวที่สามนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ และเปิดตัวที่สี่นะครับ เป็นพลังงานไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สังเกตว่าไฟของเราออกหมดทั้งสามตัวนะครับ แสดงว่าเครื่องของเราพร้อมใช้งานแล้วครับ สาธิตการใช้งานครับ มีโหมดให้น้ำกับโหมดให้สารให้น้ำผสมสารชีวภาพนะครับ ครับ ผมจะเลือกโหมดให้น้ำก่อนนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดสองโซนครับ ผมจะเลือกกดที่โซนที่หนึ่งนะครับ ครับ สังเกตว่าน้ำก็ทำงานที่โซนที่หนึ่งนะครับ ผมจะกดที่โซนที่สองนะครับ เครื่องก็จะทำงานที่โซนที่สองนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการปิดนะครับ ต่อมาผมจะให้โหมดให้น้ำผสมสารชีวภาพนะครับ จะมีสูตรให้เลือกถึงสามสูตรนะครับ ข้อแนะนำนะครับ เราควรผสมสูตรทิ้งไว้เพื่อให้จุลินทรีย์ขยายตัวก่อนการใช้งานนะครับ จากนั้นเราจะมาเลือกโซนการใช้งานนะครับ จะมีโซนที่หนึ่งกับโซนที่สองนะครับ ผมจะเลือกกดที่โซนที่หนึ่งนะครับ เครื่องก็จะทำงานที่โซนที่หนึ่งนะครับ ต่อมาผมจะเลือกกดที่โซนที่สองนะครับ เครื่องก็จะทำงานที่โซนที่สองครับ สังเกตว่าเครื่องของเราสามารถทำงานพร้อมกันได้ครับ กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการปิดนะครับ ครับ หลังจากเราใช้งานเครื่องเสร็จแล้ว เราควรผสมน้ำหรือว่าสารสารชีวภาพทิ้งไว้ เพื่อใช้งานครั้งต่อๆไปครับ ผมจะเลือกสูตรไม้ยืนต้นนะครับ หรือพืชไร่ครับ เครื่องก็ทำงานดูดน้ำจากข้างนอกมายังถังผสมสารชีวภาพนะครับ เมื่อผสมน้ำเต็มถังแล้ว เครื่องของเราจะหยุดอัตโนมัตินะครับ นอกจากนี้ระบบของเรายังสามารถสั่งการผ่านเว็บไซต์ได้ด้วยครับ ซึ่งในเว็บไซต์จะประกอบไปด้วยข้อมูลระดับน้ำผสมสารชีวภาพ ตัวเลือกอัตราส่วนการผสมสารชีวภาพ ซึ่งจะบอกส่วนผสมวันและเวลาที่ผสมล่าสุดครับ นอกจากนี้ยังระบุข้อมูลการพยากรณ์อากาศ และสภาพอากาศที่วัดได้ ซึ่งจะบอกค่าอุณหภูมิและความชื้นในอากาศ ส่วนถัดไปจะเป็นส่วนควบคุมการทำงานในแต่ละโซน ซึ่งจะมีทั้งหมด สอง โซนด้วยกันครับ และโซนจะประกอบไปด้วยข้อมูลของอุณหภูมิและความชื้นในดิน แบตเตอรี่ และตัวเลือกสำหรับควบคุมการทำงานครับ การสั่งงานผ่านเว็บไซต์สามารถทำได้ทั้งสองแบบ คือสั่งงานด้วยตนเองและสั่งงานผ่านโหมดอัตโนมัติ การสั่งงานด้วยตนเอง เราสามารถเลือกให้น้ำหรือให้น้ำผสมสารชีวภาพในแต่ละโซน ตามความต้องการเช่นเดียวกันกับสั่งงานผ่านหน้าตู้ ถ้าต้องการให้น้ำเลือกไปที่โหมดให้น้ำ ระบบก็จะทำงาน ถ้าต้องการให้น้ำผสมสารชีวภาพก็เลือกไปยังโหมดให้น้ำผสมสารชีวภาพ ระบบก็จะทำงาน ซึ่งโหมดนี้จะระบุวันและเวลาให้น้ำผสมสารชีวภาพล่าสุดด้วยครับ และในระบบอัตโนมัติ ให้เราเลือกการทำงานแบบอัตโนมัติ จากนั้นไปกำหนดค่าความชื้นต่ำสุดและความชื้นสูงสุด เมื่อพื้นที่ของเรามีความชื้นต่ำกว่าที่กำหนด ระบบก็จะทำงาน โดยผมจะกำหนดค่าต่ำสุดที่ สี่สิบ และค่าสูงสุดที่ หกสิบ การทำงานในในระบบอัตโนมัติจะให้น้ำเพียงอย่างเดียว เนื่องจากการให้น้ำผสมสารชีวภาพไม่จำเป็นต้องให้ทุกวันครับ นอกจากนี้ระบบยังสามารถเก็บข้อมูลย้อนหลัง เพื่อใช้วิเคราะห์และวางแผนการเพาะปลูกในอนาคตได้อีกครับ